วิธีการสร้างไอคอนหน้าจอเข้าใช้งานแบบรวดเร็ว วิธีการสำหรับมือถือระบบ Android ใช้เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ ยู อาร์ แอล กดจุดสามจุดมุมขวาบน เลือกติดตั้งแอป กดเลือกติดตั้ง รอสักครู่ระบบจะติดตั้งไอคอนแอปไว้บนหน้าจอของคุณ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น วิธีการสำหรับมือถือระบบ iOS เข้าเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ ยู อาร์ แอล pos dot tobi pos dot com กดเลือกไอคอนลูกศรชี้ เลือกเพิ่มไปยังหน้าจอ Home สามารถตั้งชื่อไอคอนได้ จากนั้นกดเพิ่ม ไอคอนจะถูกสร้างบนหน้าจอ วิธีการสำหรับคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ ยู อาร์ แอล pos dot tobi pos dot com สังเกตด้านบนขวา กดไอคอนดังรูป กด Install เพียงเท่านี้ ไอคอนก็จะถูกสร้างไว้ที่หน้าจอแล้ว